ทุกวันนี้นะอาตมาสงสารศาสนาพุทธตรงทำทานกันก็ มีแต่กิเลส ไปปฏิบัติศีลปฏิบัติธรรม ก็มีแต่กิเลส ไม่ใช่ใส่ความนะ มีแต่กิเลสมีแต่เสริมกิเลสเอายกตัวอย่างง่ายๆทำทานเนี่ย ทำทานก็จะต้องไม่ทำใจของเราเองเนี่ย ให้อยากได้ทานแปลว่าให้แต่ไปเอา ก็ใช้ภาษาคำว่าบุญ เอาบุญ บุญก็ผิดไปไกลเลยบุญเนี่ยมันไม่ใช่ของเอาบุญเนี่ยมัน ต้องเอาออกจากตัว เราไม่ต้องใช้บุญบุญเนี่ยมันไม่มีหรอกที่จริงมันจะต้องพัฒนาขึ้นมาให้ อภิสังขารขึ้นมาให้เป็นปุญญาภิสังขารให้ได้ ต้องทำใจในใจให้เป็น อาวุธที่ฆ่ากิเลสเป็นพลังงานฌานพลังงานบุญ มันไม่เป็นกันแล้วผู้รู้ไม่มีแล้ว ฌานก็ไม่ได้เป็น พลังงานไฟที่จะไปเผากิเลสบุญก็ไม่ใช่ พลังงานไฟที่ไปเผากิเลส ไม่ได้เป็นเลยหรือว่าเป็นอาวุธตัดคอกิเลสเลยไม่ได้เป็นเลยบุญเนี่ยไปว่าอยากได้อยากได้อยากได้ เห็นไหมว่า คุณศึกษาธรรมะคุณหอบเอาแต่กิเลสมาให้แก่ตัว ตั้งแต่ที่พยัญชนะนะมันบอกให้คุณปฏิบัติอย่างหนึ่ง คุณก็ไปเอาพยัญชนะนั่นน่ะ ที่ให้ปฏิบัติอย่างหนึ่งนั่นน่ะเอามาเป็นของตัวอีก ทานให้ให้ไม่ให้เอา บุญให้ละกิเลสไม่ให้ละหรอกเอากิเลสมา เฮ้ย อาตมาจะพูดยังไงเนาะเนี่ย มันเป็นอย่างนั้นจริงๆเลยนะอาตมาเนี่ยมันสุดสงสาร แต่อาตมามีหน้าที่อาตมาเป็นโพธิสัตว์ ถึงขั้นนี้แล้วอาตมาจึงจำเป็นต้องทำ มันต้องทำเพราะอาตมา ไม่มีอะไรอื่นอาตมายืนยันว่าชีวิตเป็นอย่างนี้มาตลอดกาลนานมาแล้ว เพราะฉะนั้นหนักหนาสาหัสยังไงก็สู้สู้สู้